สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่อง
ภิญญาแอนด์โบนัส ชาแนล
ค่ะ วันนี้เอ่อเป็นวันหยุดนะคะ เราก็เลยจะเข้าไปในเมืองนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่มีภารกิจอะไรคะ หมอนัดอะไร
ฟัน
หมอนัดทำฟันนะคะ แล้วก็หนู หนูจะไปไหน
ไปซื้อกล่องดินสอ
ไปซื้อกล่องดินสอไปซื้ออะไรเครื่องเขียนนะคะสำหรับไว้ใช้ที่โรงเรียนสำหรับทำการบ้านเนาะตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้พาเขาไปไหนเลยนะคะ ก็เลยวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยจะพาเขาเข้าไปเอ่อเปิดหูเปิดตาในเมืองสักนิด ใช่ไหมลูก ตอนนี้แม่ก็มาถึงคลินิกที่จะทำฟันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไปทำฟันน้องจะรออยู่ในรถ เด็กง่วงนอนนะคะ ก็เลยปลุกเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวทำฟันเสร็จ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินมาถึงรถแล้วนะคะ ทำฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ใส่สีชมพูค่ะเดือนนี้ สองพ่อลูกรอ รอนานไหมคะ แม่ทำฟัน
นานๆค่ะ
รอนานเหรอคะ กินอะไร กินอะไรลิ้นเขียว
ชาเขียว
<laughs> ชาเขียวใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยว แล้วเราจะไปไหนกันต่อนี่
ไปซื้อกล่องดินสอ
<laughs> ยังอยากได้อยู่เนี่ยโอเค เดี๋ยวจะพาเด็กไปหาซื้อกล่องดินสอ เครื่องเขียนนะคะ ที่เขาอยากได้ท่องมาหลายวันแล้ว ท่องมาสองอาทิตย์ได้แล้ว แต่ว่าเราไม่มีเวลาพามาสักทีเนาะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยนะคะ หลายๆอย่าง แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปนะคะ อันนี้คนขับนะคะ นั่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ตอนไปซื้อกล่องดินสอซื้อเครื่องเขียนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้างแล้วนะคะ พาเด็กกำลังเลือกเครื่องเขียนที่อยากได้นะคะ กำลังเลือกว่า จะเอาอะไรแบบไหนยังไงเอาแบบไหนลูก
ยังไม่ได้ระวังนะปวดทำคนฟัน
โอเค
อ๋อแต่ว่าสีหนูมันยาวนะ
มันใหญ่ไปไหม
โอ้แล้วหนูจะใส่อะไรอ่ะ
หนูจะใส่อะไรบ้างเนี่ยเอานี้ไม่ได้เหรอ ใส่อะไร นี่ล่ะ นี่ล่ะเนี่ย มันใส่ได้นะ
เอาแบบนี้
เออ อันนี้มันเยอะไป มันแพงไป ไหนแม่ดูสิ เลือกได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ไหนเอาไหนดินสอตกลง
วันจันทร์จะได้เอาไปโรงเรียน
อืม จะเอาไปแบ่งเพื่อนเนี่ย ซื้อเยอะขนาดนี้
เอาไปแท่งเดียว
เหรอ
ได้แล้วค่ะ
ไหน โชว์หน่อยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นยางลบอันนี้ก็จะเป็นดินสอนี่ก็จะเป็นกล่องดินสอ
เออ พอใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
ไปล็อกอื่นยังอยู่นานแล้วนะล็อกเนี้ย
แต่ว่าหนูแต่ว่ามันมีไม้บรรทัดอยู่ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่า
ไปเอาไม้บรรทัดของเราก็มีไม่ใช่นี้
ของหนูอ่ะเจ้าหญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้
อันนี้มันยาวไปมันใส่กล่องดินสอหนูไม่ได้หรอก พอใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่มันคะ หาแล้วนี่หนูจะใส่อะไร มันไม่เอาไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ
ค่ะ เอาเต้นอีก ไปเอาของใส่รถเร็ว เข็นเลยค่ะ
ไปทางไหน แต่แม่บอกว่าให้ไป หา ก็รู้ วิชานี่หนู
โบนัส ทำอะไรอยู่คะ
กำลังเรียกดูหนังสือค่ะ
ไหนจะเอาเล่มไหน
ค่ะ นี่ค่ะ
ไหนแม่ดูดิ
เอ บี ซี
ฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านไง อันนี้ไหมกะทิ
นี่อะไร
กะทิไม่มีระเบียบ
ฮะ
มันจะดีอยู่นะ อันนั้นเจ้าหญิงนิทรา
โอลูล่า
เอาไหน
นั่งเรียบร้อยยังเรียนนะลูก
สัตว์ทะเล เอาวันไหนตกลง ค่ะ ตอนนี้ก็พาน้องเลือกเครื่องเขียนอะไรได้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ จะพามาซื้อหนังสือเพิ่มนะคะ ไว้สำหรับฝึกอ่าน ฝึก ฝึกเขียนฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เพราะว่าเทอมหน้าก็จะขึ้นปหนึ่งแล้ว ค่ะ เดี๋ยวไปดูเด็กเลือกหนังสือเลยค่ะ นานมากกว่าจะได้ ทางนี้ ทางนี้ อันนั้นมันของผู้ใหญ่
ก็หนูอยากได้ เด็กก็อยากได้
เอาไหมตกลงนิทานอ่ะ
เอา นี่ค่ะนี่
เอานิทานอันนี้ไม่ต้องเอา
อ้าวหนูจะเอา
อันนี้ไม่เอาเนาะ อันไหน อันนี้เอาแม่จะให้ฝึกอ่านภาษาไทย
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ กลับมาจากเอ่อพาน้องไปซื้อของมานะคะ อย่างที่บอกไว้ หนูมีอะไรบ้างลูก
มี
ยกให้ดูหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นยางลบค่ะ เป็นลิปสติกยางลบลิปสติก
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะวันนี้ที่ได้
แล้วก็ ดินสอค่ะ
ดินสอรูปอะไรอ่ะ
เป็นรูป รูปโพนี่ค่ะ ก็จะเป็นกล่องดินสอค่ะ เป็นรูปโพนี่เหมือนกัน
โพนี่หมดเลย
ค่ะ ก็ สมุดเอ
หนังสือ
บี ซ
หนังสือีอ่าน เอ บี ซี อันนี้หนังสืออะไร
แล้วก็
ภาษาไทย
การ ภาษาไท
แบบฝึกหัด
ย วันที่ไม่ แบบฝึกหัดนะคะ
โอ้ยถูกหน้าแม่ ค่ะ
ก็มีโดนัทด้วยนะคะนี่
ได้ขนม ได้ขนมโดนัทแถมด้วยนะคะ วันนี้ก็ เราสองคนก็เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง
ภิญญาแอนด์โบนัส ชาแนล
<laughs> ค่ะ ฝากด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ อ่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>